ดังพันกรถามชาวเน็ตสิบกว่าปีหน้าเปลี่ยนไหมได้คำตอบอย่างพีค ไม่รู้นึกอะไรขึ้นมาอยู่ๆนักร้องเสียงดีดังพันกรบุณยะจินดาก็โพสต์รูปสมัยหนุ่มๆครั้งเป็นนักร้องอยู่ค่าย อาร์ เอส Promotion และถ่ายรูปคู่กับเพื่อนๆพี่ๆในค่ายพร้อมกับเขียนแคปชั่นถามชาวเน็ตว่าสิบกว่าปีที่แล้วเองครับหน้าดังดูเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ แอสไซแหม่มภริดา แอสไซปานธนพร แฮชแท็กดังพันกร แฮชแท็กพันกรบุณยจินดา ซึ่งงานนี้ก็ได้คำตอบจากชาวเน็ตเป็นเสียงเดียวกันว่าเปลี่ยนมากๆค่ะจากเท่ๆสุดๆมาเป็นสวยแบบสุดๆค่ะตอนนี้ผอมกว่าสมัยก่อนหรือเปล่านะดูหน้าเล็กๆน่ารักเสมอต้นเสมอปลายถึงแม้ดังจะเปลี่ยนไปแบบไหนแต่ชื่นชมผลงานเสมอไปค่ะ คุณสวยขึ้นเป็นกองเลยครับเปลี่ยนมากค่ะตาหวานขึ้นแต่รอยยิ้มหวานๆไม่เคยเปลี่ยนค่ะ คือจะบอกก่อนเลยนะคะว่านักร้องคนนี้ในยุคสมัยน่าจะยุค เก้าสิบ เนาะแอดก็น่าจะอยู่ปลายๆของรุ่นนั้นนะคะแบบว่า พี่ดังพันกรนี่เท่สุดๆเลยค่ะจะมีเพลงหนึ่งที่แบบว่าบอกเลยว่าท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับแต่เด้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  ได้เท่านี้ค่ะจำไม่ได้แล้ว สุดๆค่ะเป็นนักร้องที่แบบว่าเท่ระเบิดระเบ้อแบบทุกคนต้องแบบว่าเจาะจมูกนิดๆแล้วก็ต้องไว้ผมแบบหืมทรงดังพันกรเท่านั้นค่ะถึงจะเท่แล้วแบบ แต่มาตอนนี้เอ่อพี่เขาก็สวยเนาะออกไปแนวสวยมากกว่าแบบหืมผิวเผลทุกอย่างอะค่ะ คือมาดูผิวตัวเองแล้วแบบหืมทำไมมันแห้งกร้านอะไรขนาดนี้ไม่ได้แม้แต่ขี้เล็บของคุณดังพันกรณตอนนี้เลยค่ะ เอ่อแอบเศร้านิดๆคือเมื่อก่อนรักพี่ดังมากๆค่ะ เท่สุดๆแต่ตอนนี้ก็รักพี่เขาเหมือนกันนะคะสวยสุดๆค่ะ